เมื่อพูดถึงผลไม้ที่ได้รับความนิยม โดยเฉพาะในประเทศไทย 5 อันดับผลไม้ที่คนไทยนิยมบริโภค จากการสำรวจและข้อมูลทั่วไป ผลไม้เหล่านี้มักจะเป็นที่ชื่นชอบของคนไทย 1. ทุเรียนได้รับฉายาว่า ราชาแห่งผลไม้ ด้วยรสชาติที่หอมหวานเป็นเอกลักษณ์ทำให้เป็นที่นิยมอย่างมากทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะสายพันธุ์หมอนทองก้านยาวและชะนี 2. แตงโม เป็นผลไม้ที่ช่วยดับร้อนได้เป็นอย่างดีด้วยรสชาติหวานฉ่ำนิยม รับประทานแบบสดแช่เย็น หรือนำไปปั่นเป็นน้ำผลไม้ 3. มะม่วง เป็นผลไม้ที่หลากหลายสายพันธุ์ทั้งมะม่วงสุกที่หวานหอม และมะม่วงดิบที่เปรี้ยวอมมันมะม่วง ยังนิยมนำไปทำขนมหวานเช่นข้าวเหนียวมะม่วง 4. มังคุด ได้รับฉายาว่า ราชินีแห่งผลไม้ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวสดชื่น และมีประโยชน์ต่อสุขภาพสูง 5. เงาะ เป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานอร่อยเนื้อนุ่มฉ่ำน้ำ เป็นที่นิยมอย่างมากในช่วงฤดูผลไม้ เป็นยังไงบ้างกับ 5 อันดับผลไม้ที่นิยมในประเทศไทย หากคุณพอใจกรุณากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย